I N N Y.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ INN WHY นะคะรายการข่าวสารสาระเศรษฐกิจสังคมเพื่อผู้บริโภคนะคะ ที่จะพาทุกท่านนั้นไปค้นหาคำตอบจากความสงสัยรวมถึงไขหาทางออกทุกปัญหาค่าใช้จ่ายค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาคุยเป็นประเด็นใหญ่นะที่มีผลกระทบกับใครหลายคนเลยครับคุณผู้ชมครับกับประเด็นเรื่องของกฎหมายค้ำประกันฉบับใหม่
ค่ะ
น้องเกดรู้ไหมว่าตอนนี้เขาบังคับใช้แล้วกฎหมายค้ำประกันฉบับใหม่นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งใช้บังคับประมาณสัก
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบอกตรงๆฮะอันนี้ผลกระทบนี่กว้างมหาศาลเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมบอกสาสาระคร่าวๆแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยผู้ที่เป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยหลุดบ่วงการค้ำประกันได้เพราะว่าเขาเมื่อก่อนเนี่ยผู้ค้ำประกันเวลาถ้าเกิดว่าเราธนาคารไปฟ้องเนี่ยฟ้องลูกหนี้ไม่ได้ก็จะฟ้องเอาผู้ค้ำประกันได้ทั้งได้ทั้งจำนวนด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องแจ้งให้ผู้ค้ำประกันรู้ล่วงหน้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปเหมือนเป็นเหมือนกับการไปริดรอนสิทธิ์ของเจ้าหนี้แล้วก็ทำให้เจ้าหนี้เนี่ยมีการปรับกฎเปลี่ยนแปลงใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
จากเดิมให้เป็นผู้ค้ำตอนนี้นะฮะให้เป็นผู้กู้ร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีประเด็นเหล่านี้ฮะที่เกิดขึ้นมาเอางี้ดีกว่าเราไปคุยกับตัวจริงเสียงจริงนะฮะกับผู้ค้ำประกันครับคุณผู้ชมครับก็คือคุณจตุฤทธิ์จันทรการนะครับรองผู้จัดการทั่วไปสายงานสนับสนุนบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ เราไปพูดคุย สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวถามแบบว่างงๆก่อนเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายค้ำประกันที่ออกมาเนี่ยครับมันส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับกับพวกเราผู้กู้หรือว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยครับ
ครับเอ่อต้องเรียนเอ่อตามจริงนะครับว่าโดยเจตนารมณ์ของตัวกฎหมายเนี่ยก็อย่างที่ทางท่านที่เอ่อท่านท่านผู้จัดรายการได้พูดไว้นะครับว่าเอ่อได้ออกมาช่วยเหลือหลักๆก็คือช่วยเอ่อผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
ครับ
ให้ความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับในกรณีแบบนี้เนี่ยถามว่ามีผลกระทบต่อผู้กู้กับผู้ประกันผู้ค้ำประกันอย่างไรนะครับในแง่ของผู้ค้ำประกันเนี่ยก็คือก็ยังรับผิดชอบในส่วนของการเป็นผู้ค้ำประกันอยู่นะครับแต่ในส่วนของผู้กู้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าทางสถาบันการเงินหรือผู้ให้กู้เองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่สบายใจมากเอ่อมากขึ้นนิดนึงในกรณีที่อาจจะไปไล่เบี้ยความผิดเหมือนเดิม
ครับ
กับทางผู้ค้ำประกันแทนผู้กู้ไม่ได้ในกรณีที่มีการไม่ชำระหนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ก็ก็ได้มีการทำข้อตกลงกันได้ได้มีการพูดคุยกันว่าถ้าในนามของบสยหรือทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเนี่ยสามารถจะช่วยอย่างไรนะครับให้สถาบันการเงินเนี่ยนะครับสบายใจมากขึ้นที่จะให้ผู้กู้คือ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถกู้เงินได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆก็คือลดภาระนะครับของ เอส เอ็ม อี ที่จะเอ่อที่จะสถาบันการเงินจะไม่ค่อยสบายใจเนี่ยให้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 อยู่ในระดับใกล้ๆเดิมนะครับใกล้ๆเดิมนะครับ
ครับ คือพอสถาบันการเงินไม่สบายใจเนี่ย ประเด็นที่ตามมาก็คือไม่ปล่อยกู้ <laughs> พอไม่ปล่อยกู้
ค่ะ
ก็
ก็เป็นประเด็นเลยฮะ
อ่า
เอส เอ็ม อี นี่ก็งงแตกกันเลยนะครับ <laughs> เออ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากกฎหมายค้ำประกันใหม่มีผลบังคับใช้อะครับ
ครับครับผม
ตอนนี้นะฮะมันเปลี่ยนแปลงต่อแบงก์กับบสยนี่อย่างไรบ้างฮะ
ครับผม
ถ้าเกิดเรามองกันแล้วเนี่ย
คือ
อืม
ครับผมก็ต้องเรียนตามจริงนะฮะว่ายอดของการค้ำประกันนะก็คือยอดจริงคือยอดสินเชื่อที่ผ่านการค้ำประกันของบสยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนวนเงินบาทหรือจำนวนรายลูกค้า เอส เอ็ม อี ที่มาใช้บริการมากขึ้นก็คือเข้าสู่ระบบตรงนี้มากขึ้นนะฮะมีการค้ำประกันมากขึ้นเหตุผลหลักๆก็เนื่องจากว่าในแง่ของตัวกฎหมายใหม่เองเนี่ยจะผ่อนปลนให้กับทางผู้ค้ำประกันที่เป็นนิติบุคคลในลักษณะที่เป็นทำงานกึ่งอาชีพที่เป็นแบบบสยที่มีการเก็บค่าค่าเบี้ยประกันเนี่ยนะฮะให้สามารถที่จะผ่อนเวลาได้หมายถึงว่ายอมให้เจ้าหนี้ผ่อนเวลาได้กรณีแบบนี้หมายถึงกรณีที่ถ้ามีการทำข้อตกลงกันไว้นะครับแล้วก็ลูกหนี้ผ่อนชำระมาระยะหนึ่งและลูกหนี้คนนี้เกิดผ่อนไม่ได้
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ผ่อนชำระไม่ได้แล้วทางสถาบันการเงินก็ตกลงกับลูกหนี้ว่าเออเนี่ยนะจะให้มีการยืดระยะเวลาหรือว่ามีการประนอมหนี้กันนะครับกรณีแบบนี้ตามกฎหมายระบุว่าจะต้องขอให้ทางผู้ค้ำประกันยินยอม
อืม ครับ อ๋อ
ในกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดา
อืม
ครับ
ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าสถาบันการเงินก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าฉันขอฉันฉันคุยกับลูกหนี้เรียบร้อยแต่ผู้ค้ำประกันไม่ยินยอมอย่างนี้ก็หมายถึงดีลนี้ก็ไม่จบผู้ค้ำประกันก็ไม่สามารถที่จะเออผู้ผู้กู้ก็ไม่สามารถที่จะเออผ่อนชำระหนี้ได้
ครับ ครับ เออ
ก็มีโอกาสที่หนี้จะเสียถูกไหมครับเพราะว่ามันเกินเวลาอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของบสยเราเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันที่ที่เป็นนิติบุคคลที่เป็นผู้ให้บริการทางด้านนี้มีการเก็บค่าเบี้ยประกันเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะทำเรื่องของการผ่อนระยะเออผ่อนเวลาไว้ล่วงหน้าได้ก็หมายถึงว่าถ้าลูกหนี้ถ้าลูกหนี้ได้รับการผ่อนผันในการชำระเงิน
ถูกเลยฮะ ครับ อืม ครับ
ในการผ่อนเวลาหรืออะไรเหล่าต่างๆนานาเหล่านี้ก็สามเออสามารถจะทำกับธนาคารไว้ล่วงหน้าได้ก็คือธนาคารสามารถจะผ่อนเวลาคุยกับลูกหนี้ได้เลยเพราะเหตุผลหลักๆคือเป็นผลประโยชน์ของลูกหนี้ถูกไหมครับ
อืมค่ะ
ครับผมครับผมอืม
นะฮะแล้วก็สถาบันการเงินเองก็สบายใจขึ้นเพราะว่าในกรณีแบบนี้ไม่ต้องไปนั่งกลัววิตกกังวลว่าผู้ค้ำประกันจะไม่ยอม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะและหนี้ก็จะไม่สูญนะครับตรงนี้ก็คือสิ่ง
ครับ
อืม
ที่ทางทางทางเราเนี่ยสามารถที่จะให้บริการได้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
อื่นๆก็จะมีเรื่องของการที่ต้องแจ้งลูกหนี้เออแล้วก็ผู้ค้ำประกันภายในหกสิบวันหลังจากมีการเอ่อผิดนัดชำระหนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางบสยเองก็ได้คุยกับธนาคารทั้งหมดไว้เลยนะครับว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่ธนาคารจะสะดวกมากขึ้นนะครับกฎหมายค้ำประกันออกมาใหม่เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะกระทบกับงานทางด้าน
ค่ะ
operation
อื
อื ม
เพราะว่าจะเป็นการแจ้งเตือนเป็นการแจ้งบอกล่วงหน้าอะไรพวกนี้มากกว่า
ยังไงฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบสย.ซึ่งเป็นนิติบุคคลซึ่งทำงานทางด้านนี้เป็นหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีความสะดวกไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอกสารต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งวิธีการแจ้งนะครับเราทำตามกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าเราอำนวยความสะดวกให้กับสถาบันการเงินที่จะติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองครับผม
ครับผมครับผม
อืมค่ะ
ครับผม
คือถ้าฟังแล้วนะฮะเราก็จะเห็นภาพว่าเอ๊ะอย่างนี้เวลาแบงค์เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับ
ครับผม
กับบสยมากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับมันจะส่งผลดีต่อบสยเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆต้องเรียนว่าผลดีตรงนี้กลับไปสู่ทางภาค เอส เอ็ม อี นะครับเพราะบสย.เองเป็นหน่วยงานของรัฐที่ก็มีหน้าที่หลักๆเลยเนี่ยก็คือช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงสถาบันการเงินอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการอนุมัติสินเชื่อเนี่ยทาง เอส เอ็ม อี ทางบสย.เองก็มีจุดมุ่งหมายว่าจะช่วย เอส เอ็ม อี ให้ได้สินเชื่อที่มีปริมาณมากขึ้นนี่คือจุดมุ่งหมายหลักๆของทางบสย.ที่มีการจัดตั้งขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อผู้ค้ำประกันเองเออโทษทีครับเมื่อธนาคารเองหรือสถาบันการเงินเองเนี่ยนะครับรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจหรือรู้สึกว่าเออมาใช้ช่องทางทางบสย.ในการค้ำประกันเนี่ยจะมีความคล่องตัวและสบายใจมากกว่าเนี่ยทุกอย่างก็เริ่มเริ่มเข้าสู่ระบบมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การใช้บริการทางด้านเนี้ยของบสย.เนี่ยแพร่กระจายเข้าถึงการรับรู้ของทาง
อืม
เอส เอ็ม อี ได้มากขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าในองค์คาพยพทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของการกู้เงินการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็จะง่ายและสะดวกขึ้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะคุณจตุฤทธิ์คะตัวเลขการค้ำประกันของบสยในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อต้องต้องเรียนตรงๆว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งปีที่เป็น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  new record ของบสย.เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้นะครับว่าในในในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยทั้งปีเนี่ยเราจะมีการค้ำประกันทั้งหมดอยู่ ประมาณ แปดหมื่น ล้านนะครับ
ค่ะ
นะครับเอ่อซึ่งโดยเฉลี่ยต่อเดือนก็อยู่ประมาณสัก หกพัน กว่าล้านนะในเดือนมกราเนี่ยปกติเลยเนี่ยใน season ที่เป็น season เนี่ยมกราเนี่ยค่อนข้างจะ drop เพราะว่าเพิ่งต้นปีนะครับ
อืมค่ะ
ธุรกรรมยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ว่าในปีนี้ปรากฏว่าในเดือนมกราเราก็ได้
อืม
target หรือได้เป้าเลยที่ หกพัน กว่าล้านเลย
ค่ะ
นะครับทั้งจำนวนรายด้วยและทั้งจำนวนวงเงินค้ำประกันด้วยนะ
อืม
แล้วส่งผลมาถึงเดือนกุมภาที่ผมจับ record อยู่ณเวลานี้สถิติโดยรวมโดยกุมภาก็สูงกว่ากุมภาเมื่อปีก่อนๆหน้าเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะครับตรงนี้ก็ก็ค่อนข้างส่งสัญญาณแต่อีกอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าในแง่ของตัวสถาบันการเงินเองเขาก็มีนโยบายนะครับที่จะปล่อยกู้ทาง เอส เอ็ม อี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ร่วมกับทางนโยบายของรัฐนะฮะที่ส่งเสริม เอส เอ็ม อี กันอย่างเป็นจริงเป็นจังนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจพิเศษห้าเขตนะฮะที่ที่เราให้ความร่วมมือกับทางธนาคารอยู่แล้วก็ยังมีเรื่องของนวัตกรรมที่ตอนนี้เรื่องกำลังจะผ่านคณะรัฐมนตรีในการพิจารณาอนุมัติแล้วนะครับนะครับพวกนี้ต่างๆนานาเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางทางสถาบันการเงินเองก็ให้ความสำคัญและ เอส เอ็ม อี ก็จะได้ผลประโยชน์จากการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนมากขึ้นครับผม
อืม
ครับเดี๋ยวผมขอถามยอดนิดนึงนะฮะคือหลัง
ค่ะ
ครับผม
จากที่ กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วครับ ก็คือสิบสอง
ครับผม
กุมภาพันธ์นะฮะ ยอดขอสินเชื่อยอดขอให้เราค้ำประกันนี่มันมากขึ้นกระโดดเป็นตามตัวด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่ายังเป็นธรรมดาอยู่หรือว่ายังไงฮะ
อ่าใช่ครับก็ก็ต้องบอกว่าก็ก็เกือบจะโตขึ้นมาเกือบเกือบจะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะจากจากฐานเดิมที่มี
อืม
โอ้โห
นะฮะก็ต้องเรียนอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เอ่อตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าเราเข้าใจอย่างนี้ว่าเออเอ่ออาจจะเป็นไม่ได้ว่าสถาบันกันคือต้องเรียนว่ากฎหมายเอ่อฉบับนี้บังคับใช้วันที่สิบเอ็ด
เออ ครับ
กุมภาพันธ์นะฮะเริ่มบังคับใช้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์คือวันสุดท้ายคือสิบกุมภาพันธ์นะจริงๆคือวันที่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยเราเคลียร์เอ่อยอดเอ่อ
ครับครับ
ใบคำขอการค้ำประกันเนี่ยเยอะมากเราเคลียร์กันถึงดึกถึงดื่นเลยเพราะว่าเราเข้าใจว่าตอนนั้นเองเนี่ยสถาบันการเงินหลายๆแห่งก็ยังจะผูกกับทางกฎหมายเก่าอยู่ถูกไหม
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเคลียร์ก่อนหน้าวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยก็กฎหมายยังเป็นกฎหมายเดิมอยู่แต่พอหลังจากสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ยอดก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนับถึงปัจจุบันก็ยังสูงอยู่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะเป็นว่า
ครับ
การใช้บริการบสย.เองเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อลูกค้ามาใช้หมายถึง เอส เอ็ม อี มาขอใช้แล้วสถาบันการเงินได้ใช้อย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าหมดกังวลนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของนโยบายอย่างที่ผมเรียนว่าสถาบันการเงินเองก็มีนโยบายในการปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นเขาก็ต้องมีการที่จะลดความเสี่ยง
อืม ครับ
การลดความเสี่ยงในการปล่อยสินเชื่อก็คือการให้สถาบันอย่างบสย.เนี่ยค้ำประกันก็จะลดความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม
ครับ อ่า นะฮะ
อืมค่ะ
ก็ปีนี้ตกลงว่าตั้งเป้าการค้ำประกันไว้เท่าไหร่อย่างไรฮะ เห็นบอกว่าอาจจะต้องขอวงเงินเพิ่มจากรัฐบาลด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อการค้ำประกันเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ย เอส เอ็ม อี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีทุนแล้วก็มีโปรโมชั่นมีการส่งเสริมให้ผู้เอ่อรับการค้ำประกันเข้ามาใช้บริการนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีการขอวงเงินเพิ่มอย่างตัวเอ่อโครงการเรา พี จี เอส ห้าเนี่ยก็จะหมดภายในปีนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีการต่อตัวโครงการต่อไปเหมือนกันนะครับพวกโครงการต่างๆนานาเหล่านี้จะเป็นการสนับสนุนให้ทางผู้ประกอบการ
อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยเอ่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นในกรณีอย่างเช่นเอ่อเราช่วยลดหย่อนกรณีเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับรายปีอย่างที่เราเคยมีมานะในปีแรกหรือแม้กระทั่งปรับเงื่อนไขบางอย่างที่จะลดค่าธรรมเนียมได้บ้างอะไรได้บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเรียนว่ามันก็เป็นความช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ซึ่งปีนี้เราตั้งใจว่า แปดหมื่น ล้านที่เราทำค้ำประกันเนี่ยเราน่าจะถึงเป้านะครับผม
ครับผมนะ
อืม
ครับ
ฮะน่าจะถึงเป้านะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะก็คือเวลาเราเห็นภาพของการค้ำประกันเนี่ยเขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่ปุ๊บเนี่ย ค้ำประกันนี่ไม่ใช่มีแค่ เอส เอ็ม อี นะ
ค่ะ
มีทั้งรถนะครับมีทั้งการค้ำประกันอะไรเพียบทั้งหมดนี้
รวมถึงการค้ำประกันเข้าทำงานด้วยใช่ไหมอืม
มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันก็เป็นประเด็นที่เราจะพยายามเกาะติดเพื่อทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยหลายคนไปกู้แบงค์ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
หาคนค้ำคนค้ำไม่ต้องขอผู้กู้ร่วม และใครจะมากู้ร่วมกับฉันล่ะ
อืม
ใครจะยอมเป็นหนี้กับฉันล่ะ เราก็บอกว่านี่ไง ก็ไปหาบสยนะครับนี่นี่คือประเด็นที่เราพยายามที่จะส่งเสริม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีทางเลือกทางออกในการเพิ่มความมั่งคั่งในกระเป๋าให้มากขึ้นนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับ
อืม
หมดเวลาแล้ว
ค่ะหมดเวลาของรายการ INN WHY แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาชมเราสองคนนะคะ มาพูดคุยกับเราสองคนมาร่วมดูข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงการแนะนำวิธีการออม
อืม
อืมต่างๆนะคะของกับรายการของเราได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไม่
I N N Y.